ตอนนี้ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ผมอยากจะบอกว่ามันคืองานประเภทงานก่อสร้างนะแต่งานบางประเภทนะเยอะกว่านั้นนะ
อืม อ่าอย่างเช่นงาน
งาน
พี อาร์ อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
งาน พีอาร์
งานซื้อสื่อ
งานอีเวนต์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อ่าอีเวนต์
พวกนี้ต้นทุนต่ำ
ค่ะ
สามารถกำหนดราคาได้สูงเพราะฉะนั้นเงินทอนจะสูง
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการที่ว่าเป็นช่องทางในการทำมาหากินนะครับเพื่อทำให้ใช้เงินของรัฐเนี่ยมาเป็นประโยชน์แก่กลุ่มคนบางกลุ่มอาจจะเป็นฝ่ายการเมืองที่กำกับดูแลหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในหน่วยงานนั้นๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ ซึ่งคุณหญิงเนี่ยที่คุยกับเราเนี่ยก็อยู่ในวงการของการประมูลประเภทงานซื้อสื่องานทำสื่อหรืองานอีเวนต์ใช่ไหมคะคุณคุณคุณหญิงคะงานที่คุณหญิงไปประมูลเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตกลงงานอีเวนต์เท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์
มี งานอีเวนต์นี่ต้องต้องจ่าย kickback กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บางงานนี่เคยต้องจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ในบางงาน
ทำไมผมผมตัวเลขเป๊ะๆทั้งนั้นเลยล่ะ
ตกใจเลย <laughs> เคยได้ยินมาใช่ไหมคุณกิตติเดชเคยได้ยินว่าต้องจ่าย
เคยได้ยิน
เคยครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สตาร์ทที่สี่สิบด้วยถ้าจะเป็นงานอีเวนต์นะ
สี่สิบ งานอีเวนต์คุณคุณคุณผู้ชมบางท่านอาจจะนึกไม่ออกงานอีเวนต์ก็อย่างที่การจัดงานตามศูนย์ประชุมต่างๆงานมีการเปิดงานมีการแสดงอะไรเงี้ยหรือการซื้อสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามจริงๆอ่ะจ่าย kickback ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำงานเนี่ยงบงบมันจะพอไหมคะมันจะได้กำไรไหมคะคุณหญิงคะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอโอ้ ได้กำไรเหรอคะ ทำยังไงคะทำยังไงให้ได้กำไรคะ
ก็ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ เริ่มต้นคือการกำหนดสเปค
อ่า
ดังนั้น กำไรเนี่ยจะอยู่ในเนื้องาน
อ่า
ที่กำหนดกับงานจริง ซึ่งอ่ะอย่างที่แขกรับเชิญ พูดเมื่อสักครู่นะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นอีเวนต์เนี่ย บางอย่างเนี่ยต้นทุนมันอาจจะต่ำแต่เราสามารถที่จะทำราคาสูงได้
อ่า
เราสามารถไป
ผมยก
อ๋อ
ลดค่ะไปลดในงานจริงได้
อื